สไลเดอร์ แหมเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์ธรรมชาติครับ เอาขึ้นไป น่ะแม่ละทัน คุกเข้าไป เอาขึ้นไป ปีนขึ้นไป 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 เอาปีนขึ้นไป เอาอึด เอา ขึ้นไป เออ ดันขึ้นไป แหงเหมือนทาง เล่นอหย่างแพว ฮะ ขึ้นไป เอาปีนเขาปีนขึ้นไป ปีนได้ไหมปีนได้ไหม เอาปีนขึ้นไป อย่าดึง เอาปีนขึ้นไป ดูดิปีนได้ไหมเอา ปีนขึ้นไป ไปเลยเอาปีนขึ้นไป จ้านกนกนก เอาปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเอาอึด เอาปีนขึ้นไป โอ้ยนั่นนั่นนั่น